เจริญพรลูก วันนี้มีคำถาม ว่าอยากอยู่คนเดียว แต่เวลาอยู่คนเดียวเองจริงๆก็กลับทำใจไม่ได้ อันนี้ไม่ผิดนะลูก เพราะธรรมดาปกติเวลาที่เรา วุ่นวายใจ ฟุ้งซ่าน เราก็อยากที่จะหาที่หลบเพื่อทำใจให้สงบ แต่พอมันสงบแล้วมันก็ คิดได้แล้ว พอคิดได้มันก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ที่จริงแล้วเราก็อยู่กับทุกคนได้ แล้วก็ควรที่จะอดทน ให้มากกว่านี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ ของผู้ที่ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามี ฉันใด ที่จริงแล้วลูก มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ต้องอยู่ร่วมกัน แบบ พรหมวิหารสี่ เราจึงจะอยู่ร่วมกันได้กับโลกใบนี้ เจริญพรค่ะ